วิถีเกษตรพามาดูผานทำรุ่นมัน ลูกค้าใส่ใบจักรล้วนนะครับ เอาไปไถรุ่นอ้อยครับ ก็สามารถสั่งได้ครับ นี่ครับ ช่องว่าง ตัวนี้ห่างครับผม เวลาเราไถใบอ้อยจะไม่ติดดุมนะครับ แล้วก็เพลานี่ขนาด 2 นิ้วครับ ดุมนี่ขนาดเกือบ 4 นิ้ว อัดจาระบีหน้าหลังครับผม ขามีดามให้ครับผม ใครจะเอาไปทำรุ่นอ้อยก็บอกมาได้ครับผม จะได้ใส่ใบจักรให้ครับ โครงยาวเมตร 90 นะครับ ไถรุ่นอ้อยนี่ประมาณเมตร 50 ได้ครับ แต่ถ้าใหญ่ตัวนี้อาจจะต้องต่อโครงครับ ต่อโครงจุดนี้ครับ เจาะรูแล้วก็ใส่โครงยาว ใครสนใจผานทำรุ่นมัน แล้วก็ผานทำรุ่นอ้อยใส่ใบจักรล้วนก็ติดต่อวิถีเกษตรได้ครับ